มาแล้วมาแล้ววันนี้มาแล้ว มาแล้วบังคับให้ตาพาลงมาตั้งแต่ กลางวันเลย เออเรื่องนี้ถอดรองเท้าเหรอ ไหนพี่ทอฝันนู่นนู่นดูพี่ทอฝันหน่อย เร็ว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  เออ เออ เอา ลื่นลื่น เออ วันนี้อากาศดีฝนหยุดตกแล้ว พี่ตาก็เลยมา บังคับอ้าว เรียบร้อยมาถึงก็มาฉี่แตกแล้ว นี่ เคยตัวนะนี่อย่างเงี้ย
ไม่อยากเล่นด้วยแล้ว
อืม
ไม่อยากเล่น เสียงเราหมดแล้วเปียกหมดเลยอ่ะ ถูกปะ
เสียงดังแย่งพี่เขาอีกแล้ว ตัวเองเล่นได้ไหมล่ะน่ะมันเล่นได้ไหมล่ะน่ะนั่น นั่นเห็นไหมเขาไปกันแล้ว <laughs> วิ่งตามเออไปวิ่งตามพี่เขานู่น <laughs> ไปไหนอีก โอ้โหวิ่งไปวิ่งวิ่งอยู่ทั้งวันเลยเนี่ย โอ้ย ไปไหน เอาวิ่งวิ่งวิ่งแล้วอ๋อโอ้โหเอารถมาซ่อนไว้ตรงนี้ วิ่งมาเอารถนี่หว่าโอ้ อุ้ยหอมาหอมา นู่นนู่น
มาหมดแล้ว
นมหมดแล้ว เหลือแต่ขวดเอามาดูดเล่นเอา
ไม่เป็นไรดูดไว้
นอนได้เออนอนเออ หมดแล้วเออนอน นอนเลยเออ เออ
นี้เช้าไปซื้อ
นอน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 ก็ตานี่แหละเออ ปึ๊บเออเอา
โอเค